อยากได้ผลฟีนิกซ์ถาวรว่ะ เอ้าผมมีแล้ว อ๋อลืมไปเลยเพราะว่าผมเติมที่ ลาวาบัคบริการเติมแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense อีกทั้งยังมีไอดีการ์ดที่คุณได้เลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้ครับเลยนะคลิป
คือจริงๆแล้วอ่ะใน part ที่แล้วเนี่ยผมข้ามไปเว้ยผมข้ามไปจริงๆแล้วครับมันต้องเป็นเกาะนี้ก่อนนะครับแล้วถึงไปเกาะเรือถึงจะไปเรือผีสิงนะโทษทีครับพอดีข้อมูลผิดพลาดนิดนึงนะไม่มีน่าจะไม่มีใครแย้งน่าจะดูกันไม่ค่อยจบนะครับไม่เป็นไรครับก็หลังจากที่ตรงนั้นใช่ไหมครับสิ่งที่คุณทำเนี่ยคือการมาฟาร์มนะครับ 80% ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมครับเราพูดเป็นเสียงเดียวกันครับแม่งอยู่กันไกลมากอยู่กันไกลมากครับแล้วก็มาเจอกับเจ้า Smoker ด้านนี้เลยนะครับแต่ว่า Smoker เนี่ยมันยังไม่เกิดนะครับแล้วก็ skill มันตีแรงมากเลยนะควันอะบางทีมันใช้ skill ควันทำเราลอยอ่ะโอ้โหแม่งนั่งกุนหงิดตียากมากนะครับเป็นเหมือนผมแหละนะมันตียากแบบยากจริงอ่ะเนี่ยครับก็ตอนที่คุณมาที่นี่ครั้งแรกเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันจะมี2ช่วงนะครับจะเป็นช่วงแรกนะครับช่วงแรกคือตรงนี้เนี่ยจะยังเข้าไม่ได้นะครับอัปเดตช่วงแรกตรงนี้ไม่ใช่เข้าได้นะครับแต่เราจะไม่สามารถกดอะไรได้นะครับไม่รู้นะว่าตอนมีคนมาครั้งแรกเนี่ยเป็นเหมือนผมไหมนะครับผมไล่กดแม่งทุกสีประตูก็ไม่เปิดครับเพราะว่ากดผิดครับจนดู YouTube อ่ะ ต้องดูเดี๋ยวนะแล้วมัน ยังไงวะอ๋อแดงฟ้าเขียวฟ้านะครับตอนช่วงแรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันยังตีไม่ได้ครับทุกคนก็มายืนออกกันตรงนี้ว่าเมื่อคืนเลยวะเมื่อคืนเลยวะแต่ตรงนี้มันเขียนว่าอัปเดตต่อไปนะครับสิ่งที่เราทำกันในตอนนั้นนะครับก็คือการตีรอที่แสนจะยากมากและผมเชื่อว่ามีคนไม่รู้เว้ยคนไม่รู้ครับตีรอคนเดียวแล้วยังไงครับมันไม่ไหวไง ตีรอคนเดียวมันไม่ไหวเนี่ยครับ นี่นะมันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้คือที่ซื้อรอนะครับนี่ใช้เงิน 1,000 นะครับ จะได้ไมโครชิปมานะครับ แล้วก็ให้เราไปยืนนี่บนนี้ครับมีครับคือไม่รู้ไงด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับก็เลย ตีคนเดียวซะเลยแล้วยังไง มันไม่ไหว <laughs> มันไม่ไหวครับมันต้องมีอะครับแบบเมื่อก่อนที่แบบคนไม่รู้มันคืออะไรแล้วตีคนเดียวอ่ะแล้วแบบมันตีไม่ไหวอ่ะ แต่ตอนนี้ผมไม่ชัวร์นะว่ามันไหวหรือยังนะแต่คิดว่าน่าจะไหวแล้วสำหรับคนโซโล่นะครับไหวยังครับตอนนี้น่าจะใช้ผลพระมานี่น่าจะไหวอยู่นะสำหรับการโซโล่รอนะครับเมื่อก่อนนี้ไม่ไหวจริงนะครับแล้วก็ผมก็เคยนะแบบว่ากูไม่รู้ดีกว่าว่ามันคืออะไรอ่ะก็เลยมาเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ก็ไม่รู้อ่ะก็มาตีคนเดียวไม่ไหวอ่ะไปฆ่าตัวตายแล้วถ้าเกิดว่าตอนที่ คุณเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วคุณมีผลพระ รู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำคืออะไรใช่ครับผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยก็คือจะขนพระเนี่ยไปช่วยคนฟาร์มใช่ไหมล่ะเนี่ยไปช่วยเด็กๆฟาร์มไงผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับไอคลิปที่ได้ผลปีศาจครั้งแรกนะใครยังไม่ได้ดูก็กดเข้าไปดูได้โอเคครับไหนๆเราก็แวะมาที่นี่แล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มผลก่อนนะครับ ขออนุญาตสุ่มผลก่อน ผลโอ้โหโคตรเกลือเกลือมากสุ่มไม่ได้ใช้ไอ้สูตรไม่ได้ใช้นะครับในคลิปนี้ของเรานะอ่ะถ้าเกิดผมใช้ผลพระไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเดินไกลนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นผล ประตูนะครับแต่ว่า ก็คือให้ทุกคนคิดว่าผมยังใช้ผลพระอยู่เคปะ เคไหม ตอนมาครั้งแรกเนี่ยเหมือนกันครับเหมือนรอเลย เล่นเซิร์ฟเวอร์ VIP ไงเป็นคนไม่ค่อยสูงสิงใครในเมื่อก่อนอะถูกปะมีไหมมีแหละมีไม่อยากสูงสิงใครครับเดินมาซื้อครับชิวๆนี่กะเอาเลยกะใส่ก่อนเลยตอนผลไฟมาแรกๆกะโซโล่เลยเป็นไงล่ะมึงเสียบัตรฟรีไม่ไหว <laughs> ตอนมาครั้งแรกมันมีครับแบบลงคนเดียวไม่ไหวว่ะนั่นแหละประสบการณ์ครั้งแรกของคุณเมื่อตอนคุณลงดันใช่ไหมล่ะแล้วก็เมื่อก่อนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เนี่ยใครที่เล่นทันเนี่ยเมื่อก่อนนี้เราจะไม่สามารถเปลี่ยน รอมันยังอยู่เหรอ รอมันยังไม่หายไปนะ ผมดูว่ามันจะหายไปแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนี้เนี่ยเราไม่มีนะมาเปลี่ยนอะไรเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนการต่อสู้เนี่ยเราต้องกลับไปโลกหนึ่งเว้ย ต้องกลับไปโลกแรกครับเพื่อไปทำการเปลี่ยนแล้วพอเรามาเปลี่ยน superhuman ที่นี่หรือซุป Dragon Claw ที่นี่เราก็ต้องกลับไปเปลี่ยนอีกถ้าเราอยากจะใช้เป็นอิเล็กโตขาดำแล้วก็มนุษย์เงือกใช่ไหม ไม่รู้นะครับว่าทุกวันนี้มันมีใหม่แล้วนะไม่รู้ว่าทุกวันนี้เนี่ยทุกคนรู้หรือยังนะครับว่ามัน สามารถที่นี่ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้ลำบากมากต้องมีคนเป็นเหมือนผมลำบากมากกว่าจะเปลี่ยนไปใช้ขาดำฟาร์มเสร็จจะไปฟาร์มอิเล็กโตเพื่อไปทำ superhuman ต้องไปกลับไปกลับโลกโอ้ โคตรยุ่งยากครับจนเขาเพิ่มระบบนี้เข้ามาครับก็คือเพิ่ม NPC นะครับ3ตัวตรงนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปกลับไปกลับนะ ผมว่านะมันควรมีตั้งนานแหละไม่ใช่เพิ่งมีนะ คือต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกนี้นี่มัน เพิ่งมีหลังจากโลก2อัปเดตประมาณ 3-4 อัปเดตนะครับเมื่อก่อนมันลำบากจริงๆมันลำบากมาก โอเคครับพอคุณเวลไปสักพักแล้วเนี่ยตรงนี้ที่ผมค้างไว้นะครับยังไม่ได้พูดถึงเนาะเดี๋ยวลงมันต้องมีมาแหละลงยากเหลือเกินเนี่ยดูดิ เอา เฮ้ยให้กูลงเหอะให้กูลง นะครับตัวพวกนี้นี่คือกดน่าจะรู้เลยนะไม่น่าจะมีใครโง่ถึงขั้นว่าไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเพราะว่ากดปุ๊บมันบอกเลยครับว่ามันคือฉายาบาบารานะครับตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยนสีฮาคินะครับ พี่ครับผมเจอตัว NPC ยืนอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะ มันคือตัวขายฮาคินะต้องมีคนที่ไม่รู้เหมือนผมนะตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับตอนมาแรกๆอ่ะ ตรงนี้มีกล่องนะครับตรงนี้นี่คืออะไรครับ Awakening Expert ตอนมาครั้งแรกนี่คืออะไรครับงง จนคุณไปเปิด YouTube ดูนะครับมันคือตัวทำผลปีศาจที่ตื่นแล้วเนี่ยกลับมาใช้ skill แรกนะครับหลายคนนี่อาจจะดู YouTube นะ อาจจะดู YouTube นะครับตรงจุดนี้ นี่ครับหมากรุกตรงนี้นะครับมีคนเล่นจบบ้างไหมผมเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยมานั่งปุ๊บสักพักดึงโดดออก นั่งปุ๊บสักพักดึงโดดออกไม่มีใครเล่นจบแต่ก็มีแหละนะแต่น่าจะส่วนน้อยนะผมนี่เคยเล่นจบไหมไม่เคยเหมือนกัน เล่นจบ 2-3 ตัวออก2ตัวออกอยู่อย่างนั้นแหละครับต่อไปนะครับเราจะพูดถึงการทำเผ่า EVO 3นะครับช่วงแรกๆเนี่ยจะมีคนเดินมานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับแล้วอาจจะมีคนโดนเหมือนผมนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับนี่ เสีย97 Robux นะครับ เพื่อได้ Physical Spice Fruit เพื่อได้ของเกลือนะครับอย่าไปหากดนะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บ้านตรงนี้เนี่ยมันทำไว้ donate นะครับซึ่งใครที่ Robux เหลือเนี่ยอาจจะมีคนกดผมก็กดเหมือนกันเสียฟรีๆไปเลย Robux 97 Robux แลกกับผลหนามอย่าไปหาทำนะไม่คุ้มเลยอ่ะตรงนี้นะครับหลายๆคนเลยผมมั่นใจว่าตอนมาดูครั้งแรกเนี่ยหรือว่าเผ่าสกายเปียหรือว่าคนนี่แหละมันง่ายสุดนะครับแต่ เผ่าไอเนี่ยอะไรนะทะเลอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ลืมชื่อ Fishman อ่ะ พวกเผ่า Fishman นะครับมันต้องตีเจ้าทะเลครับหลายๆคนอาจจะมองว่ามันยากนะครับก็เลยไม่ทำทุกคนเห็นว่ามันยากทุกคนเลยไปสุ่ม roll มาเพื่อเอาง่ายๆครับแล้วก็มาไล่ดูครับมันจะมีภารกิจหนึ่งที่เป็นทำเกี่ยวกับเก็บกล่องอ่ะเก็บกล่องแล้วมันก็จะได้เสร็จภารกิจเลยอันนั้นง่ายมากผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำอันนั้นก่อนแต่ผมจำไม่ได้ว่ะว่ามันคืออะไรนะถ้าอันนี้ใครจำได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันดู เนี่ยผมเชื่อเลยว่าครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครทำแน่นอนไอ เผ่าเงือกอ่ะผมเชื่อแล้วเผ่าเงือกเนี่ยไม่น่าจะมีใครทำนะครับสำหรับเผ่าเงือกนะเมื่อก่อนนี้นะครับถ้าเกิดเราตีหนวดดำได้เนี่ยเราจะ drop rare artifact นะครับตอนนี้ rare artifact นี่ไม่มีแล้วนะครับถูกนำออกไปจากเกมแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ตีนานนะครับเพราะว่าโลกนี้ผมไม่ค่อยได้มาไงไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะครับ โอเคครับต่อไปเราจะพูดในส่วนของ superhuman นะครับ เดี๋ยวข้ามไปแป๊บหนึ่ง ตรงนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับคนก็ฟาร์มกันนะครับแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจนะครับดูนี่ เอ้ามันไม่ได้วะ คือสะพานนี้มันเคยทำลายทิ้งได้เว้ย แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันไม่ได้แล้วหรอ หรือว่ามันต้องใช้ผลรอนี่ผมจำไม่ได้แล้วแต่สะพานนี้มันเคยแบบพังอ่ะแล้วก็แบบตกใจมากอ่ะ มีใครทันปะน่าจะมีคนทันแหละครับ มาแล้วมาพูดถึง superhuman นะครับ นี่ไหนวะ แต่แดม superhuman นะครับตอนมาครั้งแรกเนี่ยโอ้โห ทำยังไงวะทำยังไงครับทำยังไงกันเต็มไปหมดเลยนะครับจนได้สรุปมาว่าต้อง3หรือ4อย่างวะ Electro ต้อง300นะครับ300หรือ200วะ จำไม่ได้ครับแต่ตอนที่ superhuman มาเนี่ยเราต้องไปกลับไปกลับนะครับ ก็คือไปกลับโลก1มาโลก2เพื่อมาฟาร์มไปกลับโลก1แล้วก็โอ้โหโคตรเหนื่อย เหนื่อยมากมีใครจำได้ไหมเหนื่อยจริงนะเมื่อก่อนเวลาทำ superhuman ต้องแบบกลับโลก1มาโลก2กลับโลก1มาโลก2เพื่อมาฟาร์มมาโอ้โห ลำบากมาก ลำบากมากครับ ลำบากแบบลำบากจริงๆอะนะ เรามากันที่ปราสาทน้ำแข็งนะครับผมโอ้โหตรงนี้เป็น จุดที่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมนะหมายถึงบอสข้างในนะครับเอ้ยไม่ใช่ มัน drop ดาบที่แบบไม่เกี่ยวกับเกม <laughs> เนี่ยครับเดินมาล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 าข้างหลังปราสาทมีอะไรไหมว่า เอ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรครับโอ้โหตื่นเต้นมากคืออะไรผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ เปิด YouTube มีคนเป็นเหมือนผมชัวร์เปิด YouTube นะครับมันคือที่เปลี่ยนสีมังกรนะครับ ที่เปลี่ยนสีมังกรนะมีคน search เปล่าวะ หรือทุกคนรู้อยู่แล้ววะไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวผมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในปราสาทกันดีกว่า เข้าไปในปราสาทนะครับมันจะมีบอสให้ตีนะเป็นบอส คูซันนะครับเป็นบอสคูซันนะครับบอสน้ำแข็งนะครับพอเราตีปุ๊บได้กุญแจมาทำอะไรได้วะกุญแจ เอากุญแจมาเปิดห้องนี้นะครับหนึ่งที่นะครับแล้วก็ห้องนี้เนี่ยหนึ่งที่นะครับ แล้วก็จะได้ของมานะครับ อันนี้คือตัวทำอะไรวะผมลืมละ คืออะไรวะตอนนี้ ลืมไงเพราะไม่ได้ลืมหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ทำไงแล้วก็เลยลืมไปด้วยนะครับเคยทำคลิปอยู่แหละ ครับแต่แน่นอนครับร้อยทั้งร้อยนะครับเวลา puzzle ใหม่มาเนี่ยทุกคนจะเปิด YouTube นะครับเพราะว่าผมเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับแบบมี puzzle มาปุ๊บเปิด YouTube มี puzzle มาปุ๊บเปิด YouTube อย่างเดียวเลย เนี่ยสำหรับจุดนี้นะ แล้วก็นี่ครับได้ดาบเลงงูคุได้กุญแจมาครับได้มาแล้วครับนี่เอามาขิงในกลุ่ม <laughs> Facebook เอามาขิงชัวร์ต้องมีคนขิงนั่นแหละนะสำหรับการหาของนะครับว่าผมก็ผมไม่เคยขิงนะเพราะว่าเคยแต่แบบว่าได้ข้อมูลปุ๊บก็รีบไปทำคลิปเลยนะครับแต่ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นี่ก็อาจจะเอาไปขิงเพื่อนนะครับ อะไรประมาณนี้ นะครับผม โอเคครับเราไปกันที่เกาะสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับโลกนี้นะเกาะนี้นั่นเองนะครับเกาะนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มนะครับผมไม่รู้นะว่ามีคนเป็นเหมือนผมหรือเปล่านะครับมาถึงเนี่ยเราจะมีตัวรับ quest ตรงนี้ใช่ไหมครับเรารับ quest ตรงนี้ พอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเดินมาหาตีตรงนี้เลย ไหนวะเนี่ยตีตรงนี้เลยครับ คือบางคนเนี่ยเขาใช้ผลพระฟาร์มใช่ไหมอาจจะไม่ได้ดูนะครับว่า เนี่ยแบบว่าชื่อมันไม่เหมือนกันเนี่ยเวลไม่เหมือนกันอาจจะไม่สนใจไงเพราะว่าบางทีผลพระมันบังไงก็เลยฟาร์มไปเอ๊ะ ทำไมวะ ทำไมอ่ะทำไม ภารกิจไม่เสร็จวะ มันมีคนเป็นมะเพื่อนผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะแล้วก็ เพื่อนผมที่เป็นยูทูบเบอร์อีก2คนก็เป็นเหมือนกันก็คือฟาร์มเอ๊ะ ทำไมวะจนสังเกตดีๆอ๋อ มันคนละชื่อ มันคนละชื่อครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ quest เนี่ยไอ้ quest แรกเนี่ยมันอยู่ด้านล่าง มันอยู่ตรงนี้ครับมันแอบอยู่เว้ย เนี่ยมันแบบโอ้โหแล้วมันอยู่กันห่างมากอะ นะตรงนี้น่าจะมีคนประสบปัญหาเหมือนผมนะครับตรงนี้ นี่ครับฟาร์มตรงนี้นะ โอเคนะ ตรงนี้น่าจะเคลียร์นะครับโอเคนะครับต่อไปนะ ต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ ท่านะครับเป็นของท่าใหม่นะตรงนี้ผมก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนะชาร์กแมน V2 ตรงนี้นะครับผมไม่ได้ทำนะ นะครับเพราะว่าของไม่พบนะครับ แล้วก็เดินมาครับเดินมาตรงนี้นะครับเจอบอสเจอบอสครับมาช่วยกันตีเร็ว ตอนแรกก็ตีคนเดียวเลยครับเจอบอสกะเอาคนเดียวเลย แพ้ครับสู้ไม่ได้ <laughs> บอสมันโหดครับคือตอนอัปเดตมาแรกๆเนี่ยเลเวลบอสเนี่ยมักจะสูงสุดใช่ไหมล่ะสมมติว่าอัปเดตมาเวล 1,500 พออัปเดตใหม่ปุ๊บมาเนี่ยบอสก็จะเวลประมาณ 1,750 อะไรเงี้ยแล้วเราก็มาลองตีดูเผื่อ drop ของนะสุดท้ายสู้ไม่ได้ตาย ประมาณนี้นะเราก็เรียกพวกมาตี นะครับผม โอเคครับนอโลก2นี้หมดและไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับ 80% ที่ทำเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมขอพูดถึงการไปโลก3เลยแล้วกัน เนี่ยผม ตอนไปโลก3เนี่ย สิ่งที่ผมไปที่แรกเลยนะครับคือ สิ่งที่ไปที่แรกนะครับคือคอลอสเซียมนะครับสำหรับผม นี่ครับก็ไม่รู้ว่ามี spawn อะไรหรือเปล่าตอนนั้นนะแต่จำไม่ได้กันครับมันมีคอลอสเซียมนะครับเดี๋ยวทางลงอยู่ไหนวะ ทางลงอยู่ไหนวะอ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่ครับลงมาครับ เจอ NPC ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดไปครับแล้วเราก็ดูคลิปอะไรที่มันสู้กับลิปอินดาสู้กับไมเกมนะครับอย่างเมามันนะครับผมแล้วหลังจากนั้นแหละไปยังไงต่อ มัน warp ไปโลก3ยังไงก็ไม่มีใครรู้นะครับกับมีก็คือคนที่ซื้อรหัสมาคนที่ซื้อรหัสมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำภารกิจให้ใช่ไหมล่ะเวลตันน่ะเราต้องมาทำเองนะครับแล้วก็จะมีคนบอกว่าทำไมผมไปไม่ได้ครับยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยไม่ได้สอนนะ สอนแค่ว่า มาคุยตรงนี้นะครับรับกุญแจสู้กับลิปอินดาเสร็จแล้วแล้วไปโลก3ด้วยการไปที่ green เลยนะครับที่ green area ตรงเกาะป่านะครับแต่บางคนเนี่ยไปไม่ได้ครับคุยกับตัวนี้ไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้นะครับคือคนที่ซื้อรหัสมาเมื่อก่อนเนี่ยคือเขายังไม่ได้ทำภารกิจครับก็คือภารกิจเดอะฟาร์มิงโก้ตรงนู้นนะครับแล้วก็ภารกิจเปิดกรงอ่ะ เปิดกรงอาจจะทำแล้วนะครับแต่ว่าภารกิจข้างบนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำ นะครับหรือพลาดภารกิจอะไรไปนะทำให้มันเปิดกรงไม่ได้นะครับก็เลยไปหา YouTube พี่ครับผมเข้าไม่ได้ครับเป็นไรไม่รู้ครับมีคนทักมาไหมมี ประสบการณ์โดยตรงเลยนะครับ สำหรับคนซื้อรหัสมานะครับแต่คนที่ไม่ซื้อรหัสมาเนี่ยคือเขาทำอยู่แล้วครับนะเพราะว่าเขาเล่นมาก่อนหน้านี้ไงเขาทำมาก่อนแล้วคนซื้อรหัสนี่อาจจะเพิ่งมาเล่นตอนที่มีโลก3แล้วก็เลยไม่รู้ว่าไปยังไงโอเคพอตีเสร็จแล้วปุ๊บเอ้ยไปได้แล้วโลก3พอกลับมาปุ๊บกลับมาหน้าเดิมไปไม่ได้ครับโลก3ไปยังไงไม่รู้ครับโลก3นะครับผมจำไม่ได้ว่ามันวาร์ปไปโลก3เลยหรือเปล่านะครับหรือว่ามันต้องไปกดที่ตรงนู้นนะครับแต่ตอนที่ผมจะไปโลก3เนี่ย ผมรู้ว่าไปยังไง นะครับ จนเราต้องไปที่ตรงนู้นนะครับ ก็คือท่าเทียบเรือ3นะครับ NPC มันอยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม NPC ถึงอยู่ตรงนี้ เอาไปอยู่คาเฟ่ดีกว่าไหม หรือว่าเอาไปอยู่ตรงเริ่มต้นไหมตรงท่าเรือน่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมเขาถึงไม่เอาไว้ตรงนู้น นะ ก็ 80% ที่เหมือนกันในคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่โลก3นะในคลิปนี้ถ้าเกิดคุณเป็นเหมือนผมนะครับ ฝากที่จะกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้